สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ตามี น้ำลายเอเลี่ยนค่ะ เหลือสไลม์นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นสไลม์ทำเองนะคะ เขียนว่าสมายนะ ส่วนตัวนี้เป็นผงหอมสีจันทร์แบบซองเล็กๆเลยโฟกัสแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวสไลม์ก่อนเลยนะ โอเค เรามารีวิวตัวนี้ก่อน รีวิวเป็นสีเหลืองนะคะ นี่นะคะสีเหลือง เอาจะคนๆนี้นิดเพราะว่ามันเล่นแล้วแหละ นี่เห็นไหม ใสมากเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เอาไปผสมกงผสมกาวเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวนะ โอเคนี่นะคะ ใสมาก เราอยู่กับน้องนะ ใสมากจริงๆเลยนะคะ นี่ โอเคอีกอันเป็นสีแดงนะคะ เหมือนกันเลย นะคะเป็นสีแดง สีแดงสวยมากๆเลยแล้วก็ใสเลย นะคะเหมือนเลือดเลยอะเหมือนเลือด เนี่ยนะคะ มันดีๆนะคะ อืม เห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นสีฟ้านะคะเป็นของเราเองเมื่อกี้เป็นของน้องนะคะสองอันมีตัวอยู่ข้างในด้วยของเราไม่ทิ้งนะเราจะเก็บไว้ เหมือนแบบ เหมือนนักวิทยาศาสตร์มีสมองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ อืม ใสมากเป็นน้ำแบบโอ๊ย น้ำแบบใสมากๆขอซูมแบบเดี๋ยวมันไม่เห็นนะคะ เออไหลมาแล้วนะคะเป็นแบบนี้ มาย้ายโอเค ตัวนี้คือแบบ นี่ค่ะแบบ ออกแล้ว อันนี้เป็นสีฟ้าแบบใสมากอ่ะเอ้ยทำไมภาพมันไม่ชัดอ่ะ นี่ นี่ค่ะสีฟ้าแบบดีมากอ่ะแบบ สวยมากเลยนะคะสีฟ้าเราชอบมากๆเลย โอเคค่ะเรามารีวิวตัวนี้ดีกว่าขาว ขาวไปนะ อ๋อถึงว่า เราซูมอยู่นะ โอเค นี่นะคะ เป็นสมองวิทยาศาสตร์ รีวิวสลามตัวนี้ค่ะ สลามทำเองนะคะ ไม่ค่อยยืดนะ เป็นคล้ายๆสีชีส เอ้ย สีเนยดิ ไม่ใช่สีชีสนะคะ ไว้ นี่ได้เยอะเหมาะเหมือนกันนะถ้าจิ้ม เสียงฟินนะคะอาจได้ยินเสียงรบกวนนะ นี่ดูนะคะ ดู ไหว อืม นี่แบบมันยืดอยู่นิดหน่อยนะ แต่ไม่ค่อยยืดมาก สีในกล้องแบบมันไม่ค่อยชัดเลยนะ สีในกล้องจะสีอ่อน แล้วก็สีเพี้ยนมากๆเลย แต่สีจริงๆสวย แล้วก็เข้มมากด้วยนะ ดูให้มันโฟกัสกัน นี่นะคะ บ๊ายบาย